แม่โบคะแปรงฟันให้ลูกแล้วต้องล้างน้ำออกหรือเปล่าคะ หลังจากที่คุณแม่นะคะ แปรงฟันให้ลูกแล้วจะใช้ผ้าเช็ดออก หรือว่าไม่ใช้ผ้าเช็ดออกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ายาสีฟันสำหรับเด็กของคินดี้นะคะเป็นแบบ food grade ถ้าคุณแม่ใช้ปริมาณยาสีฟันที่เหมาะสมตามช่วงวัยของลูกที่แนะนำนะคะ ต่อให้ลูกนะคะจะเผลอกลืนยาสีฟันเข้าไปก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายค่ะ ส่วนปริมาณยาสีฟันนะคะที่แนะนำให้ลูกน้อยแต่ละช่วงวัยใช้ก็คือดังนี้เลยค่ะ ถ้าลูกน้อยนะคะ หก เดือนจนถึง สาม ปีนะคะ บีบปริมาณยาสีฟันนะคะแค่พอเปื้อนแปรงนะคะ หรือปริมาณเท่าเม็ดข้าวสารนะคะ แล้วก็แปรงฟันให้ลูก ถ้าลูกอายุนะคะ สาม ปีจนถึง หก ปีนะคะ บีบปริมาณยาสีฟันเท่าความกว้างของแปรงนะคะ แล้วก็แปรงฟันให้ลูก ถ้าลูก หก ปีขึ้นไปนะคะ บีบปริมาณยาสีฟันนะคะเท่าความยาวของแปรงแล้วก็แปรงฟันให้ลูกนะคะ แปรงฟันให้ลูกเช้าเย็นก็เพียงพอแล้วค่ะฟันน้ำนมซี่แรกของลูกนะคะ เลือกใช้ยาสีฟันนะคะ ขนาดความเข้มข้นของฟลูออไรด์นะคะอยู่ที่ หนึ่งพัน ppm แต่ถ้าลูกนะคะมีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะเกิดฟันผุหรือว่าลูก หก ปีขึ้นไปนะคะ เลือกใช้ยาสีฟันนะคะ ขนาดความเข้มข้นของฟลูออไรด์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ppm จะเลือกใช้เป็นยาสีฟันสำหรับเด็กคินดี้นะคะ เป็นแบบ food grade นะคะ เด็กเผลอกลืนได้ไม่ก่อให้เกิดอันตรายเหมือนกันกับแม่โบก็ได้ค่ะ แม่แม่จิ้มได้นะคะ ที่ตะกร้าของแม่โบเลยค่ะ